งานนี้เป็นการวางตำแหน่งแบบแมนนวล อยากให้วางตำแหน่งเดิมทุกครั้ง เราจะตัด reference เพื่อเป็นกรอบ วิธีคือเลื่อนจุดเลเซอร์มาตำแหน่งที่ต้องการ ผมต้องการ หนึ่งร้อย และ x หนึ่งร้อย และ y สามร้อย โดยประมาณแต่ว่าการกดตัวเลขให้พอดี กดยากนะครับ วิธีจะตั้งเลข reference ให้พอดีจึงให้กดอย่างนี้ครับ กด reference กดเบอร์สี่ ก็จะเป็นการ go to x y กดเบอร์หนึ่งเพื่อ go to x ก่อน หนึ่งร้อย กด enter แล้วหัวจะวิ่งมาที่ หนึ่งร้อย นะครับเอาใหม่นะครับ reference สี่ go to หนึ่งร้อย ต่อไป สอง go to สามร้อย ตอนนี้เครื่องวิ่งไปที่ x หนึ่งร้อย และ y สามร้อย แล้วสังเกตจากจุดแดงนะครับ จุดแดงจะเป็น x หนึ่งร้อย y สามร้อย ผมจะขอทำสัญลักษณ์ไว้เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ reference นี้จดจำเราต้องกด reference หนึ่ง set reference หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เครื่องจำละ ที่ที่หัววิ่งมาอีกครั้งหนึ่งหมายความว่าหัวที่เราตัด to เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ มันวิ่งมาเพื่อตัดตำแหน่ง reference x หนึ่งร้อย y สามร้อย นะครับ จะทดสอบดูว่ามันจะตัดตรงไหม ตอนนี้ to เป็นหนึ่งอยู่ตรงนะครับ เป็น reference x หนึ่งร้อย y สามร้อย เดี๋ยวผมจะลองทดสอบปิดเครื่องเพื่อให้ reference หายไป และตั้งตั้ง x y ใหม่นะครับ ตอนนี้ปิดเครื่องละ เดี๋ยวเปิดเครื่องใหม่ reference จะหายไปแล้วต้องตั้งใหม่ การทำอย่างนี้มีประโยชน์คือเวลาที่เรามีงานเยอะ แล้วเราปิดเครื่องไปวันรุ่งขึ้นมาทำงานใหม่ เราจะสามารถตั้ง reference มาตำแหน่งเดิมเพื่อตัดงานต่อได้นะครับ ต่อไปเช็คดูว่า reference อยู่ไหม reference สอง เพื่อให้ go to reference ไม่ไปนะครับ เพราะว่าเป็นไปตามปกติคือปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ reference จะหายไป ดังนั้นให้ตั้งตั้งใหม่ reference สี่ go to reference x หนึ่งร้อย go to y สามร้อย เห็นไหมครับ จุดเลเซอร์ไปที่ตำแหน่งเดิมละ แล้วก็กดให้จำ reference หนึ่ง เซตให้เครื่องจำ จะขอทดสอบอีกทีว่ามีดลงตำแหน่งเดิมไหมเมื่อกี้ตัดไปแล้วนะครับ ลองดู มีดลงตำแหน่งเดิมเป๊ะเลยครับ คราวนี้มีประโยชน์ในการทำไฟล์ เรามาดูด้วยว่าเราจะจัดไฟล์ยังไงนะครับ เราต้องนำไฟล์งานมุมมาชนที่ x y ศูนย์ ศูนย์ นี้นะครับดูนะครับ ชนที่ ศูนย์ ศูนย์ เลย แต่เส้นประนี้เราสร้างเป็นไกด์ไว้ ซึ่งไกด์นี้จะห่างจาก reference ศูนย์ ศูนย์ เรามาชน ศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวจะมาทดสอบดูว่าการตัดกรอบนี้จะลงที่ reference ไหมโอเค ผมจะตัดเฉพาะเส้นสีเขียว มาดูที่โต๊ะงาน แล้วจะดูว่ากรอบเริ่มจาก reference ที่เราตั้งไว้ ใช่ครับ กรอบเริ่มตำแหน่ง reference พอดีเลย